สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะทำการ reaction part สองนะคะของพี่อโลนิวนั่นเองเออหลังจากที่ part แรกเนาะก็ได้กระแสตอบรับที่ล้นหลามมาก ทั้งในเรื่องของแบบหมอฮิวน้องอีสเตอร์ แล้วก็น้องน็อตกับพี่โจค่ะนั่นเอง ซึ่งกระแสตอบรับดีมากถึงมากที่สุดก็ทำให้เรานั้นได้ดู part สองต่อนั่นเอง ซึ่งใน part สองนะคะก็จะมีเรื่องของ ต้นฟ้าไต้ฝุ่น อาทิตย์ดาวตก แล้วก็ไทเกอร์เดือนหนาวเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทางพี่นิวเนี่ยก็ได้แบบ ปล่อยเป็น Official Pilot ออกมาเนาะเออไปดูดีกว่าค่ะว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงบ้าง โดยที่เรานะคะจะมาเริ่มต้นกันที่ต้นฟ้าไต้ฝุ่นก่อนเลยเออ ซึ่งใน part แรกอย่างที่แบบทุกคนเห็นเนาะว่าแบบ เออ น้องไต้ฝุ่นดูมีอะไรในใจมากกับพี่ฟ้าเนาะอืม ซึ่งใครที่อ่านนิยายมาก่อนจะรู้ดีเป็นอย่างมาก ซึ่งแน่นอนว่าเราคือหนึ่งในนั้น แต่ก็จะไม่ spoil นะคะ เราไปดูพร้อมกันดีกว่า ต้นฟ้าไต้ฝุ่น
ขอโทษนะ ที่ไม่ค่อยได้มาหาเลย
อุ้ยยายน้อง
แล้วก็คง จะไม่ได้กลับมาอีกสักพักใหญ่
ตัวจิ๋วมากอะต้นหลิวตัวจิ๋วเวอร์
ฝัน ฝุ่นกำลังจะไปหาพี่ฟ้าแล้วนะ
อุ้ยกุหลาบขาว ความรักที่บริสุทธิ์ปะเนี่ย
ถ้าหลงทางอ่ะ ให้นั่งรอเฉยๆแล้วพี่ฟ้าจะตามหาเอง
เฮ้ย บ้าน่ะ พี่ฟ้า บิวว่ายืนน่ารักมากเลยอะ ไว้เขินเนี่ย
เคยบอกไว้แล้ว ลืมไปแล้วเหรอครับ
ลืมไปแล้วนะครับ
พี่ฟ้า
นึกยังไงไปอยู่คนเดียวไกลขนาดเนี้ย แถมยังไม่บอกสักคำ ว่าจะไปเรียนที่เดียวกับพี่ฟ้า
ขอโทษครับ คิดว่ามัน
เขินว่ะ
ไม่น่าจะสำคัญอะไรขนาดนั้น
ทำไมถึงคิดว่าเรื่องของตัวเองไม่สำคัญล่ะ หลังจากเนี้ย ให้พี่ฟ้าดูแลนะ ถึงแล้วครับหันมาทางขวาหน่อยสิ นั่นมันซ้ายครับฝุ่น
เฮ้ย พี่ฟ้าหล่อมากเลยอ่ะ โอ้ my god
อืม
เขินว่ะ
ยังสับสนซ้ายขวาอยู่เหรอครับหืม
ผมไม่เคยขอพรกับดาวดวงไหน เพราะไม่เคยเชื่อเลย ว่ามันจะเป็นจริงได้
เริ่มเศร้าแล้ว ต้องทำหน้าเศร้าๆก่อน
แต่ถ้าจะมีดาวสักดวงที่เห็นใจ
เป็นไงครับพี่ฟ้าหล่อไหมครับ
หล่อค่ะ เขินโอ๊ย
ผมอยากขอหยุดเวลาตรงนี้เอาไว้ให้ได้นานที่สุด เท่าที่จะนานได้เลย
ทอฝันล่ะสบายดีไหม
โอ๊ย
มึงฆ่าพี่สาวตัวเอง มึงมาฆ่าลูกกู
อ้าวแล้วน้องไม่ใช่ลูกพ่อเหรอคะ พูดออกมาได้ยังไง
แล้วฝุ่นไม่ใช่ลูกพ่อเหรอ
นี่แหละลูก ถูกต้องมาก
ฝัน นี่ฟ้านะ เป็นยังไงบ้าง
แล้วนี่น้องทำไงวะเนี่ย ว้ายพิมพ์เองเหรอลูก
เราสบายดี
อืม โอ้ย
ใครใช้แกไปยุ่งกับต้นฟ้า
ทำไมครับ พ่อกลัวคนอื่นจะเห็นท่าแท้ของพ่อใช่ปะกลัวคนอื่นจะรู้ ว่าพ่อก็ไม่ได้เป็นคนดีแบบที่ตัวเองสร้างภาพไว้ หรือว่ากลัวคนอื่นจะรู้ ว่าฝุ่นเป็นลูกชู้
โอ้ย อย่าทำน้องค่ะ
คนที่ควรจะกลัวความจริงมากที่สุด คือน้องชายเร็วๆอย่างแกที่มันฆ่าพี่สาวตัวเอง
พ่อ
ไปลาออกจากมหาลัยเดี๋ยวนี้ฉันไม่ให้แกเรียนแล้ว
อืม
แค่หนึ่งเดือนได้ไหมครับ
คันปาก
ขอแค่หนึ่งเดือน
โอ้โห อ๋อนี่เป็นอ๋อ
แล้วผมจะไม่ไปยุ่งกับพี่ฟ้าอีกเลย
เรื่องราวก่อนเข้ามหาลัยป้าเพราะว่าจากจาก part แรกอะพอเข้าไปพอเข้ามหาลัยไปปุ๊บ
ฝุ่นอยากไปเที่ยว
ยายฝุ่นก็เหมือนพี่ฟ้าไปเลยโอ้ my god
พี่ฟ้าพาฝุ่นไปเที่ยวได้ไหมครับ
ต้องเตรียมทิชชู่แล้วหนึ่ง
ให้แค่เธอผู้เดียว
หู
ที่ปลายขอบฟ้าจะมี
หัวยุ่งเหมือนกันเนี่ย
คุณอยากไปหลาย
ฉัน
ๆ ที่กับพี่ฟ้า
รอดูดวงอาทิตย์ลับไปด้วยกัน
ไปด้วยกันอีกหลาย ๆที่เลยได้ไหมครับ
จนกว่าแสงสุดท้ายจะจางหายไป
เหมือนนับเวลาถอยหลังช้าๆที่แบบจะไม่มีเขาอยู่ในชีวิตเราแล้วอะ
แม้ว่าเราสองต้องห่างกัน
เฮ้ยมันเศร้านะเว้ย
ให้เธอรู้เราอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน ฟ้าจะงดงามที่สุด เมื่อได้ดูข้างเธอ
มีความสุขไหม
แต่ยายต้นหลิวน่ารักอะต้นหลิวเออต้นหลิว
ที่สุดเลยครับ แค่นี้ก็พอแล้ว
อืมสงสารอ่ะ
หากวันไหนเราทั้งสอง
แล้วต้นหลิวเป็นคนที่ร้องไห้น่าสงสารมากโอ้
ไม่ได้เจอต้อง
my god
ห่าง ไม่ว่าไกลแค่ไหน
หัวใจฉันนั้น
ต่อให้นานแค่ไหนก็ไม่กลัว หากเราคิดถึงกันเมื่อไหรแค่จะมองขึ้นไปบนฟ้า
คุณครับ
อย่างน้อยเธอกลับมาที่เดิมที่ปลายขอบฟ้า
ออกมาหาพี่ฟ้าหน่อย คุณ
อ
จะมีฉัน
ื ม
คุณ พี่ฟ้าทำอะไรผิดหรอ
โอ้
คุณบอกได้ไหม
ท้องฟ้าที่ดูงดงาม
ไม่เอ๋ย
กลับเปลี่ยนแปลงทุกนาที
ทำไมชีวิตต้องทำให้อะไรมันยากขนาดนี้ด้วยวะ
ต่างจากใจฉัน
ไม่เข้าใจ
ที่มอบให้เธอ
คุณเกลียดพี่ฟ้าเหรอครับ
ให้แค่เธอผู้เดียว
รำคาญ ช่วยออกไปจากหน้าห้องผมด้วยครับ
ที่ปลายขอบฟ้าจะมีฉัน
ว้าย
รอดูดวงอาทิตย์ลับไปด้วยกัน จนกว่าแสงสุด
ทิชชู่ใกล้ฉัน
ท้ายจะจางหายไป
ไม่ไหวอยากจะแบบนี้
แม้ว่าเราสองต้องห่างกัน
มีอะไรกันก็แบบ
ให้เธอรู้เราอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน ฟ้าจะงดงามที่สุด เมื่อได้ดูข้างเธอ
ขอโทษที่ต้องให้รอนานนะครับ
นานกว่านี้ พี่ก็รอได้
คนสูงๆอ่ะว้าย ต้นฟ้าไต้ฝุ่น แก ฉันเขินส่วนสูงมากโอ้ my god คือแบบ ฉันบอกแล้วใช่ไหมพี่ฟ้านี่คือแบบ ที่สุดของเซตเลยก็ว่าได้เป็นคนแบบใจดีพี่ฟ้าว่าพี่ฟ้าอย่างนี้โอ้ my god แล้วยายฝุ่นก็คือแบบน่ารักมากถึงมากที่สุดคือแบบ น่ารักมาก part น่ารักคือน่ารักไปเลย แต่ part เศร้า part ดราม่าคือแบบฉันไม่อยากดูแล้วอะแล้วยายเนี่ยแสดงร้องไห้ได้เจ็บหัวใจมาก แค่แบบ pilot ฉันยังแบบโอ๊ยไม่อยากให้ลูกร้องไห้ไม่อยากให้ลูกแบบโดนอะไรขนาดนี้มาก่อน แล้วตัวเต็มมันจะขนาดไหน ฉันต้องเตรียมทิชชู่อีกกี่ม้วนเพื่อซับน้ำตา ให้กับลูกฉันและให้กับตัวเองที่ต้องมานั่งดูอะไรแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าดูไหม ดูแน่นอนจ้า ก็เรามันตามตั้งแต่วนิยายแล้วเนาะ เออพอเป็นซีรีส์เราก็ไม่พลาดอยู่แล้วปะ วีน่าดูมากอะชอบชอบบีเวอร์อะโอ้ยพี่ฟ้าครับแฟนนี้ oh my god ชอบเหลือเกิน ผู้ชายพูดเพราะเนี่ย โอเค ต่อมานะคะเราจะมาดูต่อเลย ในเรื่องอาทิตย์ดาวตกนั่นเอง ซึ่งอันนี้คือแบบตั้งแต่เราคอยมากมากที่สุด เพราะเราเห็นใน part หนึ่งเนาะ พี่เงินเร้าใจเป็นอย่างมาก แล้วเยโอ๊ตก็หืมน่ารักอะ่ะ เป็นแบบดาวตกมนุษย์แบตเตอรี่น้อยพี่อาทิตย์ที่แบบดุดัน ไม่เกรงใจใครจริงๆ oh my god ไปดูดีกว่าค่ะ นี่ไง ตอนยายยายดาวตกย้ายย้ายหอใหม่ วาย มาวันแรกก็โดนเลยจ้ะ
อยู่ด้วยกันได้ แต่อย่าส่งเสียงดังได้ไหม
รีเสียง
เราบอกแล้วไงว่าเราไม่ชอบ
รีเสียงไม่ทันคุณพี่ รีเสียงก่อน เมื่อกี้ตกใจ
กวนตีนไอ้สัตว์ มึงอย่าคิดว่ามึงเป็นผีแล้วกูจะไม่กล้ากระทืบมึงนะ
ว้าย พี่เงินแล้วใจมากอ่ะ โอ้ my god เขินว่ะ ผมร่วงหมดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
มีตาพี่อาทิตย์ที่มัน มันสุดๆจริงๆ เขินว่ะ
เป็นอะไรตายมาหรอ แล้วทำไมมาอยู่ที่นี่อะ
กูเป็นคนไม่ใช่ผี มึงคือเพื่อนไอ้นอตใช่ปะที่คุยกับผีได้อะนี่ช่วยอะไรกูหน่อยดิ
ก็บอกว่าไม่ว่างไง
ขอหาอะไรไม่ได้ เสกชื่อดาวตก
ชื่อดาวตก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะพิเศษกว่าคนอื่นทั่วไปหรอกนะ บางทีไอสิ่งที่คนอื่นคิดว่ามันพิเศษอะเราอาจจะไม่อยากมีมันเลยด้วยซ้ำ
โห หนูลูก
แต่ถ้าสิ่งที่ผมมี
มันจะช่วยให้ข้างในของพี่ดีขึ้น
ฮะ
ผมจะช่วยพี่นะ
บ้าแกก็
มึงรู้เหรอ
ฮันแน่
ขอโทษที่เผลอไปอ่านความรู้สึกของพี่นะครับ
เว้ย
นี่นอกจากมึงจะเห็นผีแล้วอะ
เขินว่ะ
มึงยังอ่านความรู้สึกของคนได้อีกเหรอวะ
ผมตกลงจะช่วยพี่ตามหาวิญญาณของแม่แล้วอะงั้นพี่ก็กลับห้องไปได้แล้วครับ
ชอบจังเลยไอ้ผู้ชายแบบเนี้ย
ไม่ไป
แล้วพี่มีธุระอะไรกับผมอีกเหรอครับ
ไล่ก็ไม่ไป อืม
ก็ไม่มีหรอก แค่อยากอยู่ด้วยเฉยๆ
อุ้ย หนูลูกผู้ชายอยากอยู่กับหนูอ่ะ
แล้ว พี่ข้างห้องเขามานอนที่ห้องเราอีกแล้วอะ แล้วตอนนี้ก็ หลับไปแล้วด้วยอะ
นี่มึงไม่คิดจะสนใจกูหน่อยวะ
จำได้ว่าไม่ได้ขอให้มานั่งด้วยนี่ครับ
เออ ลูกแม่มันเชิดจริง
รำคาญกูปะ
ครับ
ตรงดีวะ กูชอบ
แต่ผมไม่ชอบ
ไม่ชอบให้กูมายุ่งเหรอ
ไม่ชอบพี่ครับ
ๆว้ายช็อตไปเลยเป็นไงเรา
ก็เหมือนมึงดิ มึงไม่ชอบกูอะ แต่กูชอบมึง
เอาไว้ ผู้ชายมันสู้อ่ะ
นี่มึงเปลี่ยนไปมากนะเว้ยไอ้อาทิตย์
บอกว่า
เป็นเพราะน้องใช่ไหม
ก็คงงั้นมั้ง
นี่ เป็นเพราะน้องช่วยมึงเรื่องแม่เหรอ ว่า
เรื่องแม่กูมันก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะ
อื้อหือ
แต่ตอนนี้ กูชอบมัน ชอบที่มีมันอยู่ในชีวิตกูอะ
กูว่าน้องอ่ะ คือของขวัญชิ้นสุดท้าย ที่แม่อยากให้มึงนะเว้ยในอาทิตย์
หน้าแดงขนาดนี้ อ่านความรู้สึกกูหมดแล้วใช่ไหม
เปล่าซะหน่อย
ทีนี้รู้แล้วใช่ป่ะว่ากูรักมึงมากแค่ไหน
ก็ ยังไม่ชัดขนาดนั้นหรอก
ต้องใกล้ๆปะวะ ตรงนี้มันไม่ชัดหรอกมันต้องใกล้ๆปะ
เราต้องใกล้แค่ไหนอะ ถึงจะชัด
อาจจะต้องใกล้กว่านี้อีกนิดนึง
บ้า พี่คะมันใกล้เกินไปแล้วค่ะหนูไม่ไหวแล้วออกมาเลย บ้าว่ะนี่เขินไปหมดละ นี่เขิน เว้ย
ทำบุญมาน้อยสินะมึงอะ ถึงได้มาเจอคนอย่างกู ผมก็จะไปทำบุญทุกวัน มึงยากเลยนะ ว่ากูไม่ปล่อยมึงไปง่ายๆ
เว้ย แบดบอยว่ะ อาทิตย์ดาวตกนะคะ coming soon เอาจริงดูไปมันผีบ้า แก คือแบบตั้งแต่วนิยายแล้วว่า คือแบบฉันยกให้พี่อาทิตย์เป็นพระเอก number one เหมือนพระเอกที่เหมือนไม่ได้ตั้งใจเป็นพระเอกเว้ยหัวยุ่งอ่ะเพิ่งเห็น <laughs> เว้ยอยากหวีก่อนเลยอ่ะ คือแบบ พี่อาทิตย์เป็นพระเอกที่เหมือนแบบจับฉลากได้มาดูยังไงก็ไม่เหมือนพระเอกอ่ะจะมองซ้ายมองขวาตะแคงซ้ายตะแคงขวามันก็ไม่เหมือนอ่ะ เหมือนแบบเป็นตัวร้ายที่เข้ามาทำให้นางเอกรำคาญนะเก็ตป่ะ ตำแหน่งเบื่อผัวคนถัดไปยกให้น้องดาวแล้วค่ะ รู้จักพี่อาทิตย์ทำแต่ละอย่างก็คือแบบ โอ้รำคาญทั้งน้องดาวอะแต่ก็แบบ หุยไอ้บ้า คือในซีรีส์มันเขินนะเว้ยถ้าได้เจอในชีวิตจริงอะ ฉันไม่เขินหรอกฉันรำคาญบอกว่าไม่ชอบบอกว่ารำคาญไปไกลดิไอ้ก็ไปเซาซีมันนอนห้องคนอื่นอีกโอ้ my god มันเขินแค่เป็นในซีรีส์เท่านั้นค่ะมันเขินเพราะเป็นพี่เงินค่ะถ้าเป็นคนอื่นชีวิตจริงไม่เขินค่ะรำคาญคุกคาม <laughs> ไอ้พูดตามความจริงกันเป็นแฟกต์เลย เพราะพี่อาทิตย์ได้ทำตัวน่ารำคาญจริงทั้ง ในนิยายที่เคยอ่านแล้วก็อยากดูด้วยว่าตัวเต็มอ่ะมันจะขนาดไหนเออที่สามารถพิชิตใจน้องดาว introvert แบตน้อยของ ดิฉันได้นะคะลูกของดิฉันเป็นคนน่ารักทุกคนค่ะ และที่สำคัญอย่างที่ฉันบอกนะพี่เงินน่ะเป็นอาทิตย์ได้เก่งมากเหมือนทะลุออกจากในนิยายคือแบบเป๊ะเวอร์เก็บทุกเม็ด มาทุกทรง เลิศมาก ถูกใจไปแบบตอนสุดท้ายคือเรื่องของไทเกอร์เดือนหนาวเองค่ะ ซึ่งแบบอันนี้ก็เซอร์ไพรส์อีกเนาะเพราะว่าไม่ได้เป็นเซตสีหมอแต่ด้วยความที่สองคนเนี้ยเคมีเคใจดีมากเวอร์เขินมากเวลาอยู่ด้วยกัน feel แบบอุ๊ยดูดีนะ ไม่พูดเยอะไปดูกันดีกว่า กับไทเกอร์เดือนหนาว เว้ย เฮ้ย เป็นเพื่อนกันต้องเล่นแบบไหน
กูชอบมึง ก่อนที่กูจะมองมึงเป็นเพื่อนด้วยซ้ำ
โห ใจพี่มันได้วะ
เสี่ยงทำอะไรวะ เออกู จะชวนไปกินข้าวอ่ะ
กูบอกให้มึงยิงบอกให้มึงยิงยิง เสือ
เฮ้ย
กูบอกให้มึงยิง มันถึงเรื่องนั้นอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรแล้วนะมึง
โอ้ my gosh
ที่บ้านกูเองไง หลุมหลบภัยของมึงอะ
มึงไม่กลัวกูจริงๆใช่ไหม
มึงถามกูกี่รอบแล้ววะเสือ ฮะ
แต่กูไม่ร่วมมาเฟียนะมึง
สำหรับกูอะนะ มึงก็คือมึงเว้ย คนที่คอยเอาแต่แกล้งกูไปวันๆอะ กูไม่รู้หรอกนะ ว่าลับหลังมึงจะทำอะไรอะ แต่เสือที่กูรู้จักอะมันไม่น่ากลัวเลยเว้ย
เฮ้ย
แต่รอบตัวกูอะ อันตรายนะเว้ย กูหมายถึง คนที่อยู่รอบตัวกูทั้งหมดอะ แม่งจะเป็นอันตรายไปด้วยไง
มึงก็ปกป้องกูดิ
ไอ้บ้า แกพูดให้ผู้ชายแบบนี้ได้ไงวะเฮ้ยมันจะเขินเอาน่ะ
กูชอบที่มึงอยู่ที่นี่นะ
เพื่อนตรงไหน
แม่กับแผนก็ชอบ
ทำไมวะ
เปล่า ก็บอกไว้ กูมึงคิดว่าพวกกูไม่อยากให้มึงอยู่ที่นี่ไง
เดือนหนาว
เพราะงั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะมึงก็กลับมาอยู่ที่นี่ได้ตลอดเลยนะ
โอ้โห
กูว่าเชียงใหม่เนี่ยแหละ ชอบบรรยากาศว่ะ มหาลัยก็สวย แล้วมึงอ่ะ จะไปอยู่กับกูปะ
ได้ดิ
โอ้
อืม
เรื่องก่อนที่พวกนาง
กูก็อยากอยู่กับมึงเหมือนกัน
เรื่องก่อนที่พวกฮีจะไปนั่นป้ามหาลัยอ่ะ วิน่ารักอ่ะ
กูไม่กล้าดูเลยว่ะเสือ
จะเปิดแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
มึงสัญญาอะไรกับกูได้ปะ ถ้ากูไม่ติดรอบเนี้ย มึงอย่าสละสิทธิ์มาหลอกกูแล้วนะเว้ย
ไม่
เฮ้ย กู
ติดแล้วจ้าหนู
ติด
ลูกแม่มันเก่งสุดๆไปเลยค่ะ
ติดแล้ว เสือ กูติดแล้วกู กูติดแล้ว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 
เฮ้ยเขินว่ะ เฮ้ย
กูจะได้ไปเรียนเชียงใหม่กับมึงแล้วนะเว้ยเพื่อน
มันสดใสเกินไปอ่ะ
กูชอบที่นี่ว่ะเสือ มึงชอบปะ
ชอบดิ
ชอบมึงอ่ะ
พอนอนเตียงเดียวกันอย่างเงี้ยไม่ค่อยชินเลยนะ
เขิน
นอนใกล้ๆกูอะระวังจะหวั่นไหวนะเว้ย
ใครกันแน่ที่หวั่นไหวเธอค่ะ
ระวังจะหวั่นไหวนะเว้ยเหรอ
เธอค่ะไม่ใช่เดือนหนาวเนาะไทเกอร์
อะไรมึง
มีมึงที่วางขายก็ดีเหมือนกัน
เออ กูเป็นให้มึงได้ทุกอย่าง
เป็นแฟนก็ได้นะ ว้าว
ได้ทุกอย่างเลยเหรอ
โดนได้หรอ
เป็นแฟนนะ เฮ้ยผมเข้าปาก
ยังคุยกับลินอยู่อีกเหรอวะ
ตัวละคร
กูว่าจะลองดูอะ
แต่กูไม่เห็นด้วยไง
เฮ้ยใครคือลินวะ
ทำไมการที่กูจะชอบใครสักคนอะทำไมทุกคนถึงต้องกังวลด้วยวะ ทั้งไอ้ฟิล ไอ้มิก ไอ้นอต แล้วไหนจะมึงอีก
ก็เขาชอบหนูไงลูกเขาเลยเป็นแบบเนี้ย
ไอ้เสือ เป็นไรวะ เป็นไรมึงก็บอกกูดิ
อยากเป็นแฟนอ่ะ
ปล่อยกูได้ยัง
ไอ้พวก friend zone นี่มันนั่น
ไอ้เสือ
คันมือคันไม้
หกปีใช่ปะ หกปีที่เป็นเพื่อนกันมา ไม่จริงเลยเว้ยหนาว มึงไม่เคยเป็นเพื่อนกู
อยากรู้ ว่ารักเป็นเช่นไร
เฮ้ยเอากูอย่างนี้นะหนาว
เฮ้ยมันเจ็บนะเว้ยที่แบบ
เหมือนที่ใครๆ
เฮ้ย
เราคิดเป็นคนเดียวอ่ะ
เขาบอกไว้ไหม
ตั้งหกปีเลยอ๋อ
กูเจ็บทุกครั้ง ที่เวลาเห็นมึงคุยกับคนอื่น
น้อยว่ะวิหลุดเฟรมเลยน้อย
กูแม่งอยากจะเป็นคนบ้าเลยวะ
หายเท่า
แม่งอาจจะเป็นคำพูดที่เห็นกับตัวนะเว้ย
คนที่ยอ
ถ้าเกิดมึงจะชอบใครสักคน
มรับสิ่งที่เป็น
มันเป็นกูได้ปะวะ
ฉันจะมีไหม
ทำไมถึงเป็นกูอะ กูไม่ไม่มีอะไรเข้ากับมึงสักอย่างเลยอะ เรียนก็ไม่เก่ง ทำที่อะไรก็ไม่เป็นสักอย่าง คนที่ perfect อย่างมึงอะ ไม่มาชอบคนไม่เอาไหนอย่างกูหรอก
กูเล่าของกูมาตั้งหกปีแล้ว มึงไม่ต้องมาเสือกแสดงความคิดเห็นอะไรทั้งนั้นน่ะ หกปีแล้วด้วยหนาว
ไทเกอร์ชิมันเลิศ
แม่งนานมากเลยเว้ย สำหรับการแอบชอบใครคนหนึ่งข้างเดียวอ่ะ
เออมันนานมากเลยนะเว้ย มันเกือบจะเป็น
พอแล้ว ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
มันเกือบจะเป็นช่วงของชีวิตได้เลยนะหกปีอะ
กูขอโทษนะเว้ย
ครับ สิ่งที่กูพูดไปทำให้รู้สึกแย่ เดี๋ยวกูไปเอง
อะไรเนี่ย หนูลูก คุณแม่ไม่เคยสอนให้หนูทำแบบนี้กับผู้ชายนะคะ ตกใจนะเนี่ย
ตกลง เรามาลองดูกันสักตั้งมา
ตั้งนี้อาจจะยาวนานสักสิบปีใช่ไหมคะ ไทเกอร์เดือนหนาว
โคตรคุ้มค่าเลยว่ะหกปีที่รอมึงอะ
เฮ้ย ไทเกอร์เดือนหนาว เขินนะ ก็บอกแล้วคู่นี้เคมีเคใจเลิศอยู่แล้ว และนี่ก็คือ reaction ทั้งหมดนะคะของ part สอง ในโปรเจกต์นี้เนาะ โปรเจกต์สี่หมอที่มีน้องไทเกอร์กับเดือนหนาว add on เพิ่มขึ้นมาด้วย แล้วก็ Official Pilot ยังน่ารักขนาดนี้ ฝากทุกคนรอติดตามตัวเต็มด้วยนะคะ ว่าจะน่ารักขนาดไหน กับโปรเจกต์นี้เลย ในโปรเจกต์นี้ part สอง ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า